โอ้ย
เฮ้ย ห้องเต็มทุกคืนเลยเนาะ มันน่าจะเหลือห้องไว้เราสองคน
เหลือไว้ทำอะไร
ไว้สมสู่กันไง
แหมพูดไม่คิดกูไม่คิดจะสมสู่กับเต่าตะหนุหรอกรู้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เลี้ยวเข้าห้อง6/5
โอ้
มีคนบอกให้เข้าไปด้วย
ย
ใครบอกกับมึงอะกูก็ยืนอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยมึงเอาอีกแล้วเหรอไอ้หน้าแมวอุ้ย6/5
อ้าวเป็นอะไรไม่ต้องร้องไห้หนูออกมาออกมาไม่ต้องร้องไห้โอ้ เป็นอะไรร้องไห้ครับ เป็นอะไร ฮะ แปะเท่าไหร่เข้าห้อง
350ครับ
350นะฉันมีอยู่400